Galaxy Update นะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะเอามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือของ Samsung นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ส่วนมากก็จะอยู่ในตระกูลของ Galaxy
อ่าฮะ
ซึ่งตระกูล Galaxy Samsung เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android
ครับ
แต่วันนี้เรื่องที่เอามาอัปเดตในช่วง Galaxy Update นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือจากทาง Samsung รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้วางขายตอนนี้ แต่จะวางขายเดือนหน้านะครับธันวาคมเออเดือนนี้แล้วสินะครับ
อ่าฮะ เดือนนี้นะครับ
นะครับธันวาคมเร็วๆนี้ยังไม่บอกว่าวันไหนนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Samsung ATIV S ไม่ใช่ Samsung Galaxy นะครับ
ครับ
Samsung ATIV S นะครับ
หน้าตาเป็นเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ
หน้าตาเหมือน Samsung Galaxy
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้คือ Samsung ATIV S
ให้ดูนิดนึง ข้างหลังในวัสดุนะครับ
นะครับ จุดเด่นอยู่นี้แหละครับคำนี้เลยนะครับ
ดู เป็น Windows Phone นะครับ
เป็น Windows Phone นะครับ ไม่ใช่ Android
คือต้องบอกนิดนึงว่าวัสดุนี่ไม่ใช่พลาสติกนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นโลหะเป็นโพลีใช่ไหมครับ
นะครับ โพลี ครับโพลีคาร์บอเนตนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัว Samsung ATIV S นะครับ ระบบปฏิบัติการคือ Windows Phone แปด
ครับ
นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้นที่มี Windows Phone แปด จำหน่าย
ครับ
นะครับ ระบบระบบปฏิบัติการก็เรียกว่าเป็น Windows เลยล่ะนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับยู
ครบ
ไอ ต่างๆ ของมันเนี่ยครบถ้วนตามสไตล์ Windows Phone นะครับ Windows Phone เนี่ยก็จะมีแอปมาตรฐาน
มีแอปมาตรฐาน
ตอนนี้เนี่ยแอปที่อยู่บน Windows Phone Store นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับทุกระบบปฏิบัติการก็จะมี Store ของตัวเองนะครับ กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แอปนะครับแอปพลิเคชันไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ครับ
ก็คือใครที่ลังเลว่า เอ๊ะ Windows Phone นี้ใหม่ๆ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้แอปพลิเคชันมีให้ใช้เพียบเลยนะครับ ตามพื้นฐานแล้วก็เนี่ยครับ interface น่าใช้น่าเล่นมากๆ
คือ Windows Phone เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าจุดเด่นของเขาคือ Interface
ครับ
คือคือจุดคือ Interface ของเขาเนี่ยดีไซน์มาได้แบบว่าต่างจากต่างจากแบบว่าคู่แข่งอย่างเช่น iOS หรือ Android นะครับคือมารูปแบบใหม่ๆอ่ามี
ครับ
Microsoft Office ด้วยตึ้ง
เขาเป็น Microsoft นะครับก็ต้องมี
ใช่ฮะ
Office มาให้เลยนะครับ ก็คือใครที่กังวลว่าเอ๊ะไปใช้บน Android เนี่ยบางทีเปิดไฟล์ Word ไฟล์ Excel เนี่ยไม่สมบูรณ์แก้ไขได้ไม่สมบูรณ์นะครับ
ใช่ครับ
มาเจอตัวนี้เลยนะครับ Microsoft Office
ได้ครบครับ
บน Windows Phone แปดเพราะว่าของเขาทำเองนะครับ
มั่นใจครับ
ก็คือเปิดไฟล์เอกสารได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้วางจำหน่ายเดือนนี้แหละ แต่ว่ายังไม่แจ้งวันนะครับ ก็คือคงเร็วๆนี้ ยังไม่แจ้งราคาเหมือนกันนะครับว่าเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าทาง Samsung กระซิบมาว่าไม่เกิน สองหมื่น บาทแน่นอนอ่าน่าใช้ไม่น่าใช้นะครับ
อ่า
ลองดูนะครับ interface
สวยหรูนะครับ
ผมว่าผมว่าเท่าที่ลองใช้ดูเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆ แล้วก็สวยงามน่าใช้
ครับ
นะครับ ตัวสเปคของ Samsung ATIV S นะครับ หน้าจอ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ตัวหน้าจอในความละเอียดระดับ เอช ดี
อ่าฮะ
นะครับ กล้อง แปด ล้านพิกเซล มีกล้องหน้าด้วย
ครับ
นะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มมาสไตล์ Samsung นะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์ได้แบบมีความบางนะครับ คือถ้าเทียบกับ Windows Phone แปด ในตลาดด้วยกันเนี่ย ตัวนี้ถือว่าบางมากๆเลย
โดดเด่นให้ดูความบางนิดนึงนะฮะว่าบางขนาดไหนนะครับนี่คือความบาง
นะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมี เอ็น เอฟ ซี ด้วย
เอ็น เอฟ ซี ในตัวนะครับก็
อืมครับผม
เรียกว่าครบครันครับ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลชในตัวนะครับ
ครับอันนี้ preview ให้ดูก่อนเพราะว่าใกล้จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่รออยู่นะครับหรือว่ากำลังลังเลว่า Windows Phone แปด น่าใช้ไหมยืนยันนะครับว่าดูแล้วน่าใช้มากๆนะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะกล้องดี Windows Phone แปด ยังไม่มี Instagram ไม่ใช้
อดใจรอนิดหนึ่งนะครับ
ครับทาง Microsoft แจ้งว่า Instagram บน Windows Phone แปด เร็วๆนี้แต่ว่ายังไม่ยอมบอกเหมือนกันว่าเมื่อไหร่
คือ คือ คือบอกนิดนึงมาแน่ๆไม่
ครับ มาแน่ๆ
มาแน่ๆ คือเขาตกลงดีล ดีลกับบริษัทเรียบร้อยแล้วว่ามาแน่ๆ
มาแน่ๆแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่
นะ ยังไม่บอกว่าเมื่อไหร่นะครับ
นะครับก็ชาว Windows Phone แปด นะครับก็เรียกว่าตอนนี้ก็กำลังกำลังคึกคักเลย
ใช่
นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับลองดู Samsung ATIV S วางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับไม่เกิน
นะฮะ
สองหมื่น บาท
ครับผม
ครับผมนี่คือเบรกแรกของรายการ DigiLife ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ากับช่วง DigiLife Talk ครับ